โตนะคะ อยู่ทะเลก็เหมือนไม่อยู่ทะเลก็เหมือนอยู่ทะเลนะคะ เขาเรียกสมัยนี้เนาะ กุ้งนะคะ น่าจะเป็นทะเลเผาใกล้ๆคลินิกท่าสายน่าจะ อืมขอบใจลูกมากเลยนะคะ คุณแม่อ้วนมากเมื่อคืนปรับทุกข์กับลูกสะใภ้คนโตนะคะ ปรับทุกข์กับคุณหมอ เอ๊ะว่าคุยกับลูกว่าแม่เราจะมีโอกาสผอมไหมนะคะ ลูกสะใภ้บอกว่าโอ้กิน ทุกวันแม่กินเยอะแล้วจะอย่าไปผอมยังไม่ต้องคิดถึงจะผอมแล้วลูกสะใภ้คุณหมอบอก <laughs> อ้วนกันไปหมดทุกคนนะ นี่แหละเขาเรียกว่าเนาะ เดี๋ยวไปให้คุณแม่นะคะ เมื่อเช้าเอากุ้งลวกนะคะ มันจะกินตรงหัวนี่แหละที่เวียนหัวนะ ตรงหัวกุ้งนี่แหละมันเป็นมันแล้วมันก็อร่อยเนาะ นะคะ เดี๋ยวแบ่งไปให้คุณแม่นะคะ ย่าชอบกินกุ้ง ชอบกินอาหารทะเลหอยแครงชอบมากเลย ลูกซื้อทีละสองโลนู่นนะให้คุณแม่นะคะ ลูกสะใภ้ก็จะแกะหมดเลยนะ เขาแกะแกะแกะไว้ให้พี่และให้แม่นะคะ เมื่อคืนก็ตำทะเลตำกุ้งสดนะลูกตำอร่อยมากเลย แล้วก็ใส่ตีนไก่ด้วยนะคะ เขาทำกับข้าวเก่งนะคะทำกับข้าวเก่งอร่อยนะคะ นี่นะคะ ทะเลเชียงรายนะคะ ยกมานะคะ <laughs> นี่เวฟร้อนๆเลยนะจ๊ะเวฟร้อนๆเลยเอาไปแบ่งให้คุณแม่นะคะ นี่ ทะเลที่เชียงราย ตรงไหนก็ เวฟเรียบร้อยนะคะ เข้าเตาไมโครเวฟเรียบร้อย คนทะเลไม่ชอบกินของทะเลนะคะ คนข้างกายอยู่จังหวัดตรังนะคะ เขาไม่ชอบกินทะเลเท่าไหร่นะคะ เมื่อก่อนเขาแพ้กุ้งเดี๋ยวนี้ยังกินได้บ้างแล้วนะ นี่นะคะ มากินด้วยกันเด้อกุ้งตัวโตๆนะคะโตมากนะคะ ตัวเบ้อเร่อเท่อเลยนะคะ ว้าวถ้าเป็นกิโลโน่นแล้วค่ะเนี่ยโลเท่าไหร่ไม่รู้นะ ให้เขาย่างมาเรียบร้อยเนาะ แพ็คหนึ่งมั้งนี่นะคะ นี่เด้อจ้า เมื่อวานเนี่ยย่าเขาลูกซื้อเห็ดนะ ลูกบอกว่าเห็ดขนน้อยโลสองร้อยห้าสิบนะ ซื้อมาสองโลทำกับข้าวกินสองวันแล้วนะคะยำนะคะ ยังไม่ได้ผัด ยำยำใส่ไก่นะคะ วันก่อนก็ อะไรนะ ต้มยำ วันก่อนแกง แกงใส่บวบแกงอะไรนะคะเนาะ นี่ค่ะ เย็นมาแอดย่าก็ไปทำกับข้าวบ้านลูกนะคะ อยู่ ไกลกันอยู่หัวบ้านท้ายบ้านนะคะ ไปทำกับข้าวบ้านสวนทุกวันไปเล่นกับหลานนะคะ นี่แหละคุณย่านะคะ มีสี่หลานหลานชายอยู่ที่เชียงรายนะคะ แล้วก็ หลานสาวอยู่ที่บ้านสวนนะคะ คลิปนี้แอดย่าก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ มากินด้วยกันเด้อตัวใหญ่ๆตัว